สวัสดีครับผมโฮฟอร์ดนะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen 4 ประตูรุ่น XLS โมเดล 2025 มาพร้อมชุดแต่ง Victor และที่สำคัญมีโปรโมชั่นให้เลือกด้วยนะครับระหว่างดาวน์น้อยพร้อมชุดแต่งหรือดอกเบี้ยพิเศษและแล้ว ราคารถพิเศษด้วยนะครับผมชุดแต่งชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง Victor คันนี้มาพร้อมกับตัวอะคริลิกตรงฝากระโปรงแจ้งก่อนนะครับว่าตัวนี้เราไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานเนาะตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้เป็นคำว่า Ranger สีดำพร้อมกับกระจังหน้าที่เราถอดปรับเปลี่ยนไปเป็นกระจังหน้าของตัวเรนดอนนะครับตัวนี้เรนดอนของตัว Victor เราใส่เป็นรูปม้าพร้อมกับสติกเกอร์คาดสีแดงกับสีน้ำเงินพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกเป็นไฟสีขาวหรือสีน้ำเงินหรือสีแดงก็ได้นะครับ เพิ่มเติมตรงไฟนะครับตรงข้อไฟหน้าตรงนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมให้ด้วยไหมครับตรงเกจตรงโคมไฟเนาะนะฮะเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้เราใส่กันชนของตัว Victor กันชนเดิมเรายังคงไว้อยู่เนาะเราไม่ได้ถอดออกเนาะเราใส่ข้อเข้าไปเป็นกันชนของตัว Victor และเล่นโทนสีที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีเทาแลมโบที่เรา wrap เพิ่มเติมนะครับตรงนี้แจ้งก่อนนะครับว่าสีที่เรา wrap เพิ่มเติมตัวนี้นะครับไม่รวมในโปรโมชั่นนะครับตัวนี้เราสามารถจ่ายเพิ่มเติมหรือนะครับสอบถามทางผมได้นะครับว่าจะติดตั้งแบบไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะครับส่วนตัวซุ้มล้อตัวนี้เป็นงานคนละชิ้นกับตัวกันชนด้านหน้านะครับเราใส่ซุ้มล้อขนาด6นิ้วเป็นร่องฟันเฟืองเห็นไหมครับเป็นร่องฟันเฟืองเห็นไหมครับของตัว Victor นะตัวนี้เป็นของ Victor เนาะนะครับขนาด6นิ้วพร้อมกับแม็กยางของเดิมเราถอดนะครับ turn เข้าไปเลยเนาะของเดิมเป็นขอบ17ตัวนี้เราปรับเปลี่ยนให้เป็นขอบ20เนาะพร้อมกับขนาดยาง 27555 R20 เป็นยาง AT นะครับตัวนี้ดอกยาง AT เนาะเหมาะสำหรับวิ่งทางออฟโรดแล้วก็ออนโรดได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมส่วนตัวด้านข้างเนาะตัวนี้เรานอกจาก wrap เป็นสีเทาแลมโบตัวหลังคาเราจะ wrap เป็นสีดำเงาด้วยพร้อมกับตัวกันสาดนะครับที่เราใส่เพิ่มเติมราวหลังคาเบ้ามือจับนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้นะฮะ ส่วนตัว สติกเกอร์ครับนอกเหนือจาก wrap รอบคันแล้วยังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้กับ พี่ FC ท่านนี้ด้วยนะครับเป็นตัวคำว่า Raptor นั่นเองนะครับผมเนาะส่วนไฟท้ายแจ้งก่อนเนาะของเดิมนะครับ ไม่ใช่ไฟท้าย Full LED แต่ตัวนี้เราถอดปรับเปลี่ยนให้เป็น Full LED พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger ให้ด้วยเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะสวยงามมากเลยเนาะนะฮะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะนะฮะก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับชุดแต่งนะครับของตัว Victor รอบคันคันนี้ ไว้ได้ด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับชุดแต่ง Victor ในสไตล์เรียบๆสวยๆแล้วก็ wrap สติกเกอร์แบบนี้หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 2243065 หรือ @ID ไลน์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคันนี้นะฮะสีเทาแลมโบตัวนี้นะครับยังไม่รวมในโปรโมชั่นที่เราจัดให้นะครับ ตัวนี้จ่ายเพิ่มเติมหรือถ้าเราไม่อยาก wrap เป็นสีเทาแลมโบก็สามารถเน้นเป็นสีขาวสีเทาสีดำสีปกติได้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับชุดแต่ง Victor นะครับคันนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ